สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาพบกับ ชมพู่ซากุระน้อยกันอีกเช่นเคยเย้เย้เย้ช่วงนี้น้องชมพู่สอบกลางภาค ก็เลยไม่ค่อยมีเวลามาทำคลิปนะคะ ก็วันนี้คุณพ่อจะพาน้องชมพู่ ไปเจอคุณแม่ที่สวนสาธารณะ คุณแม่ไปทำงาน ที่ต่างจังหวัดค่ะ และทีนี้ก็จะกลับมาบ้านแต่ว่า ไปพบกับเพื่อนๆนัดชวนกันไปพบกันอยู่ที่สวนสาธารณะ แล้วน้องชมพู่กับคุณพ่อก็จะไปรับ ที่สวนสาธารณะนะคะทุกคน คุณพ่อคะ ชมพู่หิวข้าวโอเคลูกเอากินข้าวก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปรับแม่กัน อร่อยมากเลยค่ะคุณพ่อ โอเคถ้าอร่อยก็รีบกินลูกจะได้รีบไปหา คุณแม่ที่สวนสาธารณะรับคุณแม่กลับบ้านกัน เราไม่ได้เจอหน้ากันมาหลายวันแล้ว หนูคิดถึงคุณแม่มากเลยนะคะ เรารีบไปกันเถอะคุณพ่อรอหนูด้วย มาลูกมาขึ้นรถ โอเคไปกันได้เลยค่ะ การที่จะขับรถให้เก่งนะคะทุกคน ขับยากมากเห็นไหมนะ น้องชมพู่ก็ขับมา หลายรอบแล้วแต่บางทีก็มีชนขอบถนนบ้างรถคว่ำบ้างนะทุกคน จะมาเจอสวนสาธารณะที่คุณแม่อยู่แล้วนะคะ ไปพ่อจะพาไปพบคุณแม่แล้ว นั่นไงพ่อคุณแม่อยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเร็วลูกมาเร็วๆดีใจจังเลยค่ะจะได้พบคุณแม่แล้วเย้เย้เย้สวัสดีค่ะคุณแม่ สวัสดีจ้ะน้องชมพู่ คุณแม่คิดถึงมากๆเลยนะ เดี๋ยวชมพู่คุยกับคุณแม่ก่อนนะพอทำธุระแป๊บนึง หนูดีใจหนูดีใจเย้เย้เย้ดีใจมากๆเลย หนูเต้นให้คุณแม่ดูนะ หนูเป็นเชียร์ลีดเดอร์ของโรงเรียนด้วยอึ๊บอ่ะอีโยเป็นไงคะคุณแม่สวยไหม ชมพู่เดี๋ยวเป็นลมนะลูก เดี๋ยวเราจะได้กลับบ้านกันแล้วเพราะว่าหนูชอบเต้นหนูจะเป็นเชียร์ลีดเดอร์ด้วยนี่ไงนี่ไงนี่ไง สวยไหมคะ โอเคจ้ะลูกเดี๋ยวเป็นลม พอได้แล้วพอได้แล้ว เดี๋ยวคุยธุระเรื่องงานก่อนธุรกิจพันล้าน ไงชมพู่ คุณ น้องชมพู่เต้นเมื่อกี้จนเป็นลมไปเลยลูกจะเป็นอะไรไหมคะ ไม่เป็นไรหรอกพ่อ เดี๋ยวต้องโทรศัพท์ ทำไงดีโทรหาใครโอ้ย คุณค่ะ ใจเย็นๆค่ะตั้งสติก่อนเราต้องโทรเรียกรถพยาบาลก่อน ยังไงโทรที่1669ให้ผมหน่อยครับ มารับลูกไปที่โรงพยาบาล เป็นยังไงบ้างชมพู่หนูเหนื่อยหนูแค่นอนเฉยๆค่ะคุณพ่อ